สามข้อห้ามในการวางตู้เซฟ หากวางผิดมีสิทธิ์จน หรือเงินรั่ว ข้อแรกเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตู้เซฟจะอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคง แข็งแรง เพราะเป็นที่ไว้สำหรับเก็บเงิน เก็บทอง เก็บสมบัติให้กับเรา อันดับแรกห้ามตู้เซฟตรงหรือปะทะกับประตูโดยตรงเด็ดขาด เพราะเปรียบเสมือนกับ และข้อที่สอง ห้ามมีนาฬิกาหรือของเคลื่อนไหวไว้บนตู้เซฟ ถ้ามีควรเอาออก และข้อที่สาม เราจะไม่วางตู้เซฟให้ติดกับผนังห้องน้ำเด็ดขาด วิธีแก้ที่ดีที่สุดควรย้ายตู้เซฟไม่ให้ตรงกับประตูหรือติดกับผนังห้องน้ำ หากบ้านไหนมีพื้นที่จำกัด อาจารย์ก็แนะนำให้ เอาผ้าคลุมสีทองมาคลุมตู้เซฟเพื่อสลายพลังเสีย หากบ้านไหนอยากเสริมมงคลเรื่องการเงินไว้ในตู้เซฟ อาจารย์ก็ให้วางเหรียญแปดเหรียญที่ผ่านพิธีการปลุกเสกมาแล้ว ไว้ตามสี่มุมของตู้เซฟ